สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็กล้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คือพิเศษนิดนึง เราจะมากับรถเทิร์น
คันนี้เป็นรถเทิร์นอีกหนึ่งคัน่
ใช
นะครับ
ซึ่งถ้าใครเป็น FC ของที่ร้านนะจะรู้เลยว่ารถเทิร์นเนี่ยเราจะมาขายราคาแบบว้าวๆแบ่งปันกันเอาไปใช้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้เนี่ยลองเช็คราคาดูก่อนได้นะคะ รถบ้านมือเดียวสวยๆเนี่ยขายกันอยู่400,000ปลาย 500,000นะคะ
อือฮึ
ก็คือแล้วแต่แต่ละร้านเนาะแต่วันนี้เราจะขายแค่
429,000 บาทเท่านั้น
ใช่ ถูกมากๆ
ถูกครับ
แล้วก็จริงๆ คันนี้นอกจากราคาดีแล้วนะ คันนี้คือแต่งมาเพิ่มหลายรายการมากๆ
ใช่ครับ
ค่ะ ก่อนจะพาไปดูของแต่งเราก็บอกรุ่นบอกราคา เอ้ยบอกรุ่นเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องแจ้งเรทผ่อนสักนิดนึง
อือฮึคันนี้นะเมื่อกี้บอกราคาไปแล้วนะครับ 429,000 บาทนะครั่บ
ใช่ ใช
ผ่อนคร่าวๆนะ 7,000 ต้นๆนะ 7,000 ก็อีกหลักร้อยนะครับ
ใช่ กรณีฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ส่วนซื้อสดไม่มีแวต
ค่ะ ซื้อสดไม่มีแวต
ซื้อสดไม่มีแวตครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าซื้อสดเนี่ยมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้ต่อด้วย แต่ถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์
ใช่ นะครับ
เนาะ
คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero เอ้ย Mitsubishi Xpander โอ้ยติด
ปัด ไม่ใช่ Mitsubishi Xpander
Pajero
<laughs> ติด Pajero
รีวิว Pajero ไปหลายคัน
ใช
นะครับ
่ คันนี้เป็น Xpander เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี รุ่น GT มาในปี 2020ค่ะ
20 ใช่ครับ
ได้เป็นสีขาวสียอดนิยมเลยด้วย
พร้อมชุดแต่งด้วยดูข้างห่น้าเขาดูหล่อมากเลยพี่หญิง
ใช อ่ะ มีชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยมาให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็แอบดูทะเบียนนิดนึง คือจริงๆ อันเนี้ย6อ่ะ ถ้ากลับหัวมาคือเลขเดียวกันหมดเลยนะ 9 7 9 7 9 แต่ว่าพอดีเขาหัวขึ้น
ใช่ หัวขึ้นหัวลง เหมือนยินหยาง
<laughs> สลับ ใช่ แล้วก็ให้ดูไฟหน้า ไฟหน้าเขาเหมือนแต่งตัวกรอบมาเนาะ สวยๆ
สวยครับ เหมือนคริสตัล
ใช่ ใช
นะค่รับ
แล้วก็ฝากระโปรงก็มีติดคำว่า Xpander มาให้แบบนี้เลยเนาะ สีขาวหล่อมาก แล้วก็เป็น7ที่นั่งด้วยนะคันนี้ แล้วก็ถ้าไม่ใช้เบาะตอนหลังก็คือสามารถพับราบได้เลย ใช่ไหมเพราะว่า
อืมใช่ครับ
เขาก็จะมีในเรื่องของวางของด้านหลังได้เวลาพับราบแบบมันจะเรียบหมดเลยนะคะ แล้วก็พามาดูล้อแม็กนิดนึง ล้อแม็กเป็นแม็กอย่างดีของเลนโซ่นะคะ แล้วก็เป็นไซส์ 18 นิ้วตัวของล้อแม็กนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางเปลี่ยนมาใหม่ เป็นยางปี 2025 นะคะ
25
เป็นของโอตานิคือใหม่มากๆ สเปคยางนะเป็น 235 45 แล้วก็ R18 นะคะ ดอกเต็มๆ ลายนี้ก็เป็นลายแบบเงียบนุ่มกันไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้กล้องพาวนเข้าฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกัน
โอเค ได้ครับ
เราก็จะได้พาดูเส้นสายด้านข้างนะคะ คิ้วกันศาสตร์อะไรก็มาให้หมดแล้ว มือเปิดครอบตัวตัดดำมาให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกัน ภายในเนี่ยก็แต่งมาหลายรายการอยู่นะคะ คันนี้มีแต่งตัวเครื่องเสียงมาด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มี Engine Start มาแล้วนะคะ กุญแจมีครบ 2 ชุด นี่ แต่ว่าอันนี้หญิงติดไว้อันหนึ่ง เขามีเสียง <laughs> เพราะว่าคันนี้มีกล้องบันทึกตัวเดินทางมาให้ด้วย
ชายให้เต็ม max
ขออภัย
M Plus Max
ลืมปิด หน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอ Android แต่งมาใหม่แล้ว อ๋อ นี่ต้องกดด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลย เป็นหน้าจอ Android แต่งมาใหม่แล้วหล่อมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าจะเล่นแอปก็กดเข้าแอปตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีแบบพวกของ เหมือนแอปของ Google เลยอะค่ะเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนแอปของโทรศัพท์ Android ก็จะเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วที่เหลือก็เป็นข้อมูล
มีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่าง
นะครับ
แล้วเนี่ยให้ฟังเสียงว่า
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงเสียงเขาดีขึ้น
อืม
อันนี้คือคลื่นวิทยุธรรมดานะ ยังไม่ใช่แบบแผ่นหรือว่า USB
อืมอืม ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวหญิงเปิดเร่งเสียงให้ฟัง
จริงต้องยกให้หมึกมันไก่ข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์เปิดมาเพียงแค่ไม่ถึงปีก็ได้รับความนิยมมากเวลาเปิดให้จองไก่ที
โอ้โหกระหึ่มเลย
ใช่
ไรจะเต็มในพริบตา
ดังดีมากพี่หญิง
เสียงเขามีความทุ้ม
เพียงไม่กี่นาที
มีความนุ่มนะคะ แต่ว่านุ่มแบบเสียงไม่แตก
อืม อืม
คือเขามีแต่งในเรื่องของตัวเครื่องเสียงมาเพิ่มด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นแอร์ให้หมดแล้วนะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติอะไรพวกนี้ก็คือมีสวิตช์ให้หมดเลย
อืม
แล้วก็เนี่ยตัวพลาสติกม่านอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะยังอยู่เนาะ
ด้านบน ยังอยู่ครบ นะ
พวงมาลัยให้เป็น multifunction แล้วนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ Engine Start อยู่ทางด้านนี้นะคะ คันนี้รถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดก็คือเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับที่เข้ารับบริการตรวจเช็คที่ศูนย์นะครับนี่
อ่ะ ค่ะ ใช่
ครบครันแบบนี้เลยนะ
ทุกระยะนะคะ ทุกระยะเลยจริงๆ
นี่ แบบนี้ นะครับเนาะ
ใช่ ท่านไหนอยากได้รถไซส์ขนาดกระทัดรัดนะคะแต่ว่าอยากได้พื้นที่ที่นั่งเยอะๆ
เป็นรถ กึ่งครอบครัว เนาะ
คันนี้เลย
ใช่ชนิดและถ้าใครซื้อสดคันนี้นะครับ
นะ ใช่
429,000 บาทนะมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคุ้มครองถึง
ค่ะ ใช่
14 ตุลา 2568 นี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ประกันเนี่ยก็จะเป็นของกรุงเทพประกันภัยนั่นเองนะคะ
นะ นี่อันนี้
ใช่แต่ว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นั่นเองเนาะ
นะ เป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ
ใช่ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ
นี่แบบนี้เลย
เบาะหนังยังดี
สวยงาม
อยู่ในสภาพดี
อืม
คอนโซลอะไรก็คือหล่อๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ นะครับ
เนาะ รุ่นนี้เราไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ คันนี้มาก็คือจัดให้ว้าวๆไปเลย รับรองว่าใช้ต่อสบายๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูตอนหลังกันด้วย ว่าตอนหลังจะเป็นยังไง เอ๊ะหาที่เปิดฝากระโปรงรถไม่เจอ จะเปิดฝากระโปรงรถให้หาที่เปิดไม่เจอ
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวว่าจะให้ดูห้องเครื่องไงแต่ว่าไม่ค่อยได้ขายรุ่นนี้หาที่เปิดไม่เจอเบาะตอนหลังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็แอร์จะอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็อันนี้สามารถปรับความเร็วพัดลมแอร์ได้แต่แอร์มิตซูไม่ต้องห่วงเลยโหแอร์ฉ่ำ
เย็น เย็นช่ำเลยล่ะครับ
ใช่ คือชอบรถมิตซูอย่างคือ ของ Xpander อ่ะเขาจะมีแบบช่องเก็บของให้หลายจุดตรงเนี้ยใช่ปะแล้วก็แบบพอเราลูดปิดไปอ่ะมันก็จะเป็นเรียบร้อยเลยด้านหน้าก็จะมีที่เก็บอีกนะคะเบาะตอนหลังก็ยังเหลืออีก2ตัว ซึ่งตอนหลังอันเนี้ยที่หญิงแจ้งว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นั่งก็คือพับราบได้เลย เนาะห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางเลย
กว้างนะครับสามารถขนของสัมภาระได้เยอะมากๆนะ
ใช่ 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 ปี 2020 นะคะ ไม่เก่าเลย
นี่
ราคาดีมากๆเราก็ผ่อนแค่ 7,000 เท่าไหร่นะ 7,000 ต้นๆเนาะ
จะเป็นต้นๆแค่นั้นครับ
ด้านท้ายก็มีติดคำว่า Xpander นะคะมาพร้อมชุดแต่งด้านหลังนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราพาดูด้านข้างไปแล้วด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึงก่อนไปเปิดฝากระโปรง อ่ะ ด้านท้ายก็หัวน็อตเดิมนะคะรับประกันว่าไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีน้ำท่วม แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ คันนี้เราไม่ได้ซื้อเข้านะเราก็เลยแบบไม่ได้เน้นว่าจะต้องมาตั้งทำกำไรนะเพราะว่าเป็นรถเทิร์นเข้ามาเราก็ถือว่าแบ่งปันให้ FC ไปใช้เลยนะคะเพราะว่า FC หลายท่านเนี่ย ไม่ทันเขาเรียกว่าอะไรไม่ทันรถเทิร์นหลายคันแต่ยังแบบหาตามหากันอยู่นะคะก็จัดมาให้ว้าวๆอีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็พาดูด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสเกิร์ตนะคะสองฝั่งเลย เป็นสีขาวตัดดำแดง หล่อมาก อ่ะ มาเดี๋ยวพี่หญิง จะถือกล้องก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้พาชมในส่วนของตัว
ได้ครับ
ฝากระโปรงแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ
ห้องเครื่อง นะครับนี่ ก็อยู่ตรงนี้
นี่เลยนะคะ
นะครับ
คันนี้ไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำแต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนิดหน่อยเนาะอ่ะ
นะครับ
แล้วก็
เครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องสวยมากนะเดินนิ่ง
เดิมๆ ใช่
นะครับ
เนี่ยสีแต้มมาจากโรงงานอ่ะก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ให้ดูตรงด้านล่างเห็นไหมคะคือมันไม่มีรอยน้ำท่วม
ใช่
ไม่มีคราบอะไรนะก็คือเดิมๆหมดนะคะเนี่ยให้ดูลูกค้าที่อยู่ไกลๆจะได้สบายใจ
ท่วมเลย ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวหัวน็อตนิดนึงนะคะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆหมด นี่สวยงามอ่ะ คือคันนี้คุ้มมากจริงๆนะถ้าสำหรับ
เป็นป้าย มอก
มอกใช่ไหม
อันนี้เป็นมอก
ค่ะ
นะครับ
นี่เลยมอก
ฝากระโปรงเดิม
ใช่ฝากระโปรงเดิม
นะครับ เนาะ
เดี๋ยวให้กล้องย้ำราคาให้อีกหนึ่งรอบนะคะเผื่อท่านไหนกำลังหารถเทิร์นสวยๆไปใช้งานก็แนะนำเป็นคันนี้
ใช่ก็ฝากรถเทิร์นคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคันนี้เป็นไซส์7ที่นั่งนะแต่ย่อมเยาแล้วก็ราคาโดนมากนะครับราคาได้ในราคาพิเศษไปเลยเพียงแค่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
429,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
ซื้อสดกับเราไม่มีแวตนะแล้วแถมมีประกันภัยชั้น1นะครับคุ้มครองถึง
ค่ะ
14 ตุลาคม
ใช่
2568 นี้นะครับแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนคร่าวๆแค่
ค่ะ
7,000 กว่าบาทเอง
ใช
นะครับสูง่สุด 84 งวดนะแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ด้วย
ใช่
นะครับ
แล้วก็ถ้าใครถูกใจนะหญิงจะมีทั้งขึ้นเบอร์หญิงแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่คลิปวิดีโอตรงด้านล่างส่วนถ้าโทรหาหญิงไม่ติดนะคะสามารถโทรหากล้องได้ที่เบอร์
ด้านล่าง นะครับ นะเบอร์กล้องนะครับ 0621496359 ครับ
ใช่ก็โทรได้ทั้ง2เบอร์นะคะแล้วก็
ใช่ครับ
ย้ำเบอร์กล้องอีกทีหนึ่งค่ะ
0621496359 ครับ
ใช่ใครถูกใจรีบมาจำล็อกรถไว้ได้เลยนะแล้วก็
ใช่ครับ
อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการซื้อขายออนไลน์เหมือนกันส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านเลย
มีครับ ใช่ถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากจัดไฟแนนซ์นัดไฟแนนซ์ให้หน่อยนะครับบอกที่อยู่บอกข้อมูลรายละเอียดเราคุยกันหลังบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวดำเนินการเรื่องจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างอนุมัติผ่านเรียบร้อยก็มีบริการจัดส่งรถด้วยนะครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่หรืออยากจะมาเที่ยวกรุงเทพมาแวะเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้เช่นกัน
เนาะ ใช่ ได้ก็จะได้มารับรถคันนี้กลับบ้านไปด้วย
ใช่
นะครับ
ค่ะ ยังไงแล้ววันนี้หญิงกับก้องคงต้องขอตัวไปก่อน
ใช่ครับ
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
นะ บ๊ายบายครับ